ส่วนการกลับมาฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังการระบาดของโควิด -19 ก็ทำให้เกิดธุรกิจรูปแบบใหม่ๆมากขึ้นนะคะหนึ่งในธุรกิจที่เกิดขึ้นแล้วก็เราก็เห็นชัดเจนว่ามันสามารถไปได้ดีก็คือโรงเรียนสอนประกอบอาหารค่ะที่ทางบริษัทบางกอกแลนด์จำกัดเนี่ยเขาได้เปิดตัวโรงเรียนสอนประกอบอาหารเลอโนทประเทศไทยแห่งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ครับ
โดยก็มีทีมผู้สอนแล้วก็เชฟมืออาชีพชาวฝรั่งเศสนะคะมาถ่ายทอดความรู้แบ่งออกเป็น2หลักสูตรด้วยกันนะคะก็คือหลักสูตรแรกเนี่ยเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรมี3ประเภทนะคะได้แก่การประกอบอาหารคาวเหมาะ สำหรับผู้ที่ต้องการเป็นเชฟมืออาชีพหรือว่าต้องการเปลี่ยนอาชีพมาสู่การเป็นเชฟผู้เชี่ยวชาญในการผลิตและการจัดการอาหารประเภทอาหารคาวโดยเฉพาะใช้ระยะเวลาในการเรียน840ชั่วโมงค่ะนอกจากนี้ก็มีการทำขนมอบเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นเชฟมืออาชีพในการผลิตขนมอบหรือการจัดการอาหารประเภทขนมอบใช้ระยะเวลาเรียน840ชั่วโมงเช่นเดียวกันและการทำขนมปัง หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นเชฟมืออาชีพในการผลิตหรือการจัดการอาหารประเภทขนมปังใช้เวลาเรียน520ชั่วโมงค่ะ ส่วนหลักสูตรที่2นะคะก็คือหลักสูตรระยะสั้นเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานในด้านการประกอบอาหารหรือว่าขนมมาก่อนเลยไปจนถึงผู้ที่เรียนระดับมืออาชีพที่ต้องการเสริมทักษะเพื่อนำไปใช้ต่อยอดธุรกิจรวมทั้งยังมีการฝึกอบรมในหัวข้อพิเศษตามฤดูกาลและเทศกาลต่างๆนะคะใช้ระยะเวลาเรียน4ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ นายพอล กาญจนพาสประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบางกอกแลนด์จำกัดบอกว่าประเทศไทยเนี่ยถือเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวซึ่งอุตสาหกรรมไมซ์อุตสาหกรรมอาหารถือว่าเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้อันดับต้นๆให้แก่ประเทศการเปิดโรงเรียนสอนประกอบอาหารก็จะเข้ามาช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนื่องจากว่าไทยมีชื่อเสียงเรื่องวัตถุดิบอาหารรวมถึงมีร้านอาหารที่มีชื่อเสียงจำนวนมากอยู่แล้วขณะเดียวกันก็ยังช่วยให้เกษตรกรมีช่องทางการจำหน่ายผลผลิตได้มากขึ้นด้วยค่ะ